เกมนี้ชื่อว่าเกมอัศวินกิมจินะครับ
เออ เฮ้ยมันเหมือนได้ดิไปกันลูก
รู้ทันพี่หมดเลย ขอบคุณนะครับ
พี่คะปลาครั้งละเท่าไหร่
เกมนี้ชื่อว่าเกมอัศวินกิมจินะครับก็คือเกมหนึ่งสี่สิบบาท มีโอกาสปาได้สามครั้ง ถ้าเข้าไปแปะใน ช่อง ฝาชักโครกนะครับแค่ลูกเดียวเราก็ได้ตุ๊กตาไปเลยเลือกได้เลยตัวไหนก็ได้หนึ่งตัว วิธีการปาเราต้องขึ้นไปปาบนนี้ เชิญเลยครับ ลองปาดูเลยวิธีการปาเอาพี่สอนวิธีการปาก่อนจับแบบนี้ปาลูกดอกเลยครับห้ามไปกำนะถ้ากำเวลาเราปาไปลูกดอกมันจะตก เราจับแบบนี้แล้วเราเกร็งไหล่แล้วออกแรงก็พุ่งไป ติด ที่เหลือก็ลงเล็งครับเล็งช่องที่ต้องการ ก็จะถนัดช่องล่าง
โคตรโหดเลยอ่ะ
มาได้มาอีกสักสองที